สนุกไหม จะมาอีกไหม จะมาอีก มันอยู่ไกลนะลูก เราอยู่นู่นปทุมธานีเลย <laughs> หัดว่ายน้ำสิลูก เออ อันนี้บ่อเด็กค่ะ
แม่ทำไมไม่ไปเล่นบ่อผู้ใหญ่อ่ะ
บ่อผู้ใหญ่เหรอ เดี๋ยวแม่มานะ
โอเค
อันนี้บ่อเด็ก แต่ว่าเกิดว่าเราจะลงบ่อน้ำร้อนนะคะ เราต้องลงน้ำเย็นก่อนนะ เพื่อให้ร่างกายมันฉูดฉีดความเย็นก่อนนะคะ ค่อยจะลงบ่อผู้ใหญ่ได้นะคะ บ่อผู้ใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นร้อน ร้อนกว่าตรงโน้นนะคะ แช่แก้ปวดเมื่อยได้ อ้าวทิ้งน้องแล้ว ทิ้งน้องแล้ว
ไปหาน้องไป เวลาทีนี้ติดเลยจะบอกให้นวดแล้วก็ติดเลย
ตรงนี้จะเป็นบ่อที่ร้อนกว่าตรงกลางตรงนี้นะ เอ้ย ตรงนี้จะเป็นบ่อ ไม่ค่อยร้อนปานกลางค่ะ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกเย็นๆนะคะ น้ำเย็นมากตอนนี้เวลา ทุ่มครึ่งเกือบ2 ทุ่มแล้วค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้นะคะ น่ามาเล่นนะคะทุกคนที่นี่คือพุน้ำร้อนหินดาดนะคะ อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ ใครสนใจก็มาเล่นได้นะคะ แช่ขาแช่ตัวให้ร่างกายเรา จากตัวหนักๆหรือว่าเราปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แช่ไปแช่มาก็เช้ามาก็อาจจะตัวเบาได้นะคะ ที่นี่ปิดกี่ทุ่มคะ ประมาณ4 ทุ่มเนาะ จ้ะ 4-5 ทุ่ม จ้ะ สนุกไหมคะ
สนุก
เพื่อนชื่ออะไรถามเพื่อนหรือยัง ไม่ถามกันเลยล่ะ ชื่ออะไรคะ ถามเพื่อนยัง <laughs>
ปูน
ฮะ
ปูน
น้องปูนแล้วตัวเองชื่ออะไร เพื่อนจะได้เรียกถูก น้อง 5 ขวบ หนู7 ขวบแล้ว โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเล่นน้ำร้อนก่อนนะจ้า บ๊ายบายค่ะ